ฮัลโหล test test เช็คนับหนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Thailand และเป็นหนึ่งตอนที่น่าสนใจมากกับ Chainsaw Man ฉบับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ที่สามารถอ่านฟรีได้ที่มังงะ Plus by ชูเอชะใครที่ยังไม่ได้อ่านผมแนะนำให้ลองไปอ่านก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้กันเพราะคลิปนี้เราจะมาพูดถึงและก็ทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับหลายๆอย่างภายในตอนตอนนั้นว่ามันบ่งบอกอะไรเราบ้าง หลังจากที่ Chainsaw Man ฉบับมังงะนั้นได้มีการเริ่มต่อสู้กันก็ล่อปลาเข้าไปหลายตอนเช่นกันและไอ้หลายตอนนั้นมันไม่ค่อยบ่งบอกอะไรหรือไม่ค่อยมีการขยับของเนื้อเรื่องเท่าไหร่ จนตอนนี้มาถึง ใช่ครับประเด็นที่น่าสนใจมากในตอนนี้ก็คือสรุปแล้วอะไรคือสิ่งที่กำลังจะมากันแน่ ตามคำทำนายของนอสตราดามุสนั้นจะต้องมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นแน่นอน สิ่งเลวร้ายและสิ่งน่ากลัวที่กำลังจะมาจุติบนโลกนั้นจะต้องเป็นภัยต่อมนุษย์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องมีใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะรับมือกับทุกๆอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นเชนซอแมนหรือจะเป็นปีศาจตนไหนก็ตาม ในตอนแรกนั้นเราคาดว่าสิ่งที่กำลังมาถึงนั้นก็คือ Fallen Devil แล้วก็ การให้อาหารของ Fallen Devil ให้กับปีศาจอะไรสักอย่างที่ปรากฏตัวให้เราเห็นใช่ครับจนสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้บอกว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่ปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนั้นความจริงที่ถูกเปิดเผยว่าตัว Fallen Devil นั้นเป็นเพียงหนึ่งในผู้ที่มาทำตามหน้าที่ตามที่ Femi Devil นั้นได้เรียก ใช่ครับเป็นเพียงแค่เบี้ยตัวหนึ่งที่คิกะนั้นได้เริ่มเรียกขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ War Devil แล้วก็ Chainsaw Man นั้นกลายเป็นหนึ่งในหมากของเธอเป็นอีกหนึ่ง power review ของตัวคิกะที่ทำให้เราเห็นว่าพลังของเธอนั้นทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยคือพลังของเธอนั้นทำงานได้กับคนที่ผิวโหยและเธอสามารถควบคุมคนเหล่านั้นได้เป้าหมายของคิกะที่โจมตีอาสะแล้วก็เชนซอแมนนั้นก็คือต้องการที่จะทำให้ทั้งคู่ถูกกักเก็บไว้ในพื้นที่ที่ไม่มีอาหารกินและทั้งคู่หิวโหยเมื่อหิวโหยนั้นก็จะกลายเป็นหมาของเธอได้สำเร็จแต่หนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือตัวของ Fallen Devil นั้นที่โผล่มาแสดงพลังให้เราได้เห็นว่าพลังของเธอนั้นโหดแค่ไหนสามารถทำลายตึก สามารถทำลายคนสามารถทำลายได้แม้กระทั่งจิตใจ ทั้งหมดนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความสามารถและก็รุนแรงมากแต่ว่าขนาดมีความสามารถขนาดนี้ยังเป็นเพียงแค่เบี้ยล่างของตัวคิกะได้ เพราะสิ่งที่กำลังจะมาถึงในโลกมนุษย์ในคำทำนายของนอสตราดามุสนั้นจะต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะรุนแรงกว่านี้มากๆรุนแรงขนาดที่ทำให้คิกะต้องรวบรวมพวกพ้องที่ที่จะเตรียมตัวสู้กับสิ่งที่กำลังจะมาถึงถ้าเกิดเราลองเช็คดูดีๆแล้วนั้นเหลือปีศาจอะไรบ้างที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตราย ปีศาจความมืดที่เคยโผล่มาในชินซอแมนภาคหนึ่งอันนั้นก็มีความเป็นไปได้อยู่เพราะว่าตัวเขานั้นค่อนข้างที่จะเป็น Primal Devil หรือเป็นปีศาจที่เกิดจากความกลัวพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตความแข็งแกร่งนั้นก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าแข็งแกร่งมากๆเพราะว่าตัวของเขานั้นตอนที่ให้พลังแก่ซันตาคลอสตอนนั้นยังเป็นเพียงแค่การให้ยืมพลังเพียงหยิบมือแต่ถ้าเกิดตัวของเขานั้นได้มาจุติบนโลกมนุษย์นั้นสิ่งเลวร้ายก็อาจจะกำลังเกิดขึ้นได้แน่นอนอันดับต่อมา Dead Devil หนึ่งในสี่พี่น้องแห่งอโพคาลิปที่เรายังไม่เคยเห็นได้โผล่มา ตัวตนนี้ก็พอมีความเป็นไปได้อยู่ที่จะมาจุติและสามารถทำลายโลกได้เพราะว่าอาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ยังไม่เปิดเผยออกมารวมถึงการเป็นพี่น้องกับทั้งสามคนทำให้ทั้งสามคนสามารถรับรู้ถึงการมาถึงของเขาได้แต่ถ้าเกิดเราลองต้องคำนวณอิงกับหลักการที่ว่าการที่ปีศาจจะมาจุติบนโลกมนุษย์นั้นปีศาจจะต้องตายในนรกก่อนแล้วค่อยกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์ตายบนโลกมนุษย์แล้วกลับลงไปนรก สิ่งเหล่านี้คือกฎที่มังงะเรื่องนี้ได้กำหนดเอาไว้ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจารย์ได้ลืมกฎเรื่องนี้ไปหรือยังนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาจุตินั้นจะต้องมีความแข็งแกร่ง แต่ว่าสองตัวที่เราได้พูดถึงไปนั้นก็พอมีความแข็งแกร่งอยู่ด้วยเช่นกัน และดูเหมือนจะเป็นความแข็งแกร่งที่เราดูแล้วมันจะค่อนข้างจะสูสีนะ ทั้งความมืดและความตาย ลองจินตนาการว่าปีศาจสองตัวนั้นต้องสู้กัน แล้วก็ดูว่ามีใครตายเพื่อที่จะทำให้มาเกิดบนโลกมนุษย์ได้ ถ้าเกิดปีศาจสองตัวนั้นสู้กัน ความหายนะต้องบังเกิดในนรกอย่างแน่นอน แต่หายนะกว่านั้นก็คือปีศาจอีกตัวหนึ่งที่มาจุติบนโลกมนุษย์นั้นจะสร้างความหายนะให้กับโลกมนุษย์มากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็น Dead Devil หรือจะเป็นปีศาจแห่งความมืดนั้น ทั้งหมดก็ดูจะเป็นหายนะต่อโลกมนุษย์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นฝั่งพระเอกจะต้องฟอร์มทีมเพื่อเตรียมต่อสู้ ถ้างั้นเรามาไล่ดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ทีมพระเอกมีใครกันอยู่บ้างแล้ว แล้วก็พอที่จะทำอะไรได้บ้าง อ่าอันดับแรก Chainsaw Man เราคงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากกับชายคนนี้เนาะ เพราะว่าเขามีบทบาทมาเยอะแล้ว แล้วก็พลังค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้ว อันดับต่อมาอาสามิทากะ แล้วก็ตัวของโยรุที่เป็น War Devil ตัวตนนี้ก็มีบทบาทมาเยอะแสดงพลังให้เราได้เห็นค่อนข้างมากแล้ว ก็คือการเปลี่ยนสิ่งของเป็นอาวุธ ยิ่งมีความสัมพันธ์กับมันมากน้อยแค่ไหนก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในการใช้พลังอย่างการที่โยรุไม่สามารถ take over ร่างของอาสาได้ถ้าเกิดตัวเธอนั้นกำลังกลัวอยู่ อันดับต่อมา Feminine Devil หรือว่าตัวของคิกะนั้น ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่โชว์พลังออกมาให้เราได้เห็นประมาณหนึ่งแล้วนะ ตัวเธอนั้นได้บอกเอาไว้ว่าตัวเธอสามารถควบคุมใครก็ได้ที่มีความหิวโหย เพราะฉะนั้นความหิวโหยนั้นก็คือความสามารถของเธอ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นอะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นเช่นกัน อีกหนึ่งประเด็นของ Feminine Devil ที่เป็นพลังหรือว่าตัวของคิกะนั้น ผมก็ค่อนข้างที่อยากพูดถึงเลยก็คือ เธอมี plushie นั้นได้ไง ใช่แล้วครับไอหุ่นอัญเชิญจากนรกที่ตัว Fallen Devil นั้นได้มาจุติตามคำสั่งของเธอ แล้วก็ทำการเสิร์ฟอาหารกับไอ้หนอนยักษ์นั่น อันนี้ผมคิดว่าอาจจะทำคลิปแยกพูดถึงประเด็นพลังนี้ว่าเป็นพลังที่ใครสามารถใช้ได้ไหมหรือว่ามีขอบเขตการใช้งานยังไงบ้าง อันดับต่อมาโยชิดะ คนคนนี้คือคนที่ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากในช่วงนี้ เพราะว่าการต่อสู้นั้นตัวเขาก็ไม่ได้มีความสามารถพอที่จะมาต่อสู้กับระดับพวกปีศาจพวกนี้ได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาสามารถทำได้ก็คือการควบคุมอยู่เบื้องหลัง หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนั้นเป็นไปตามสิ่งที่เดนจิถูกชักจูงให้ทำหรือว่าเป็นไปตามสิ่งที่อาสะถูกชักจูงให้ทำทั้งหมด โดยทั้งหมดเกิดจากโยชิดะ ถึงเวลาจริงเขาจะพอช่วยอะไรเราได้ แต่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคอยดูกันไว้ก่อนดีกว่า และอันดับสุดท้ายเด็กคนนี้มีความตั้งใจเรียนระดับสูงมาก ขนาดที่ยอมให้โลกล่มสลายได้เมื่อตัวเองต้องไปเรียน ใช่แล้วครับนี่คือนายุตะ พลังของเธอก็ยังค่อนข้างจะเป็นปริศนาอยู่ประมาณหนึ่งในแง่ของเงื่อนไขการใช้งานแล้วก็ขอบเขตพลัง แต่ว่าเราเข้าใจการทำงานของพลังแล้วก็คือ เธอสามารถควบคุมใครก็ได้ให้กลายเป็นสิ่งที่เธอต้องการได้ ควบคุมการทำงานของสมองว่าจะให้คนคนนั้นคิดอะไรแล้วก็ทำอะไร ยกตัวอย่างตอนที่อาสะได้มาบ้านของเดนจินั้น นายุตะก็ได้ทำการควบคุมเธอแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบท่าทางการทำท่าให้กลายเป็นหมาได้ นั่นหมายความว่าเธอสามารถควบคุมสมองได้อย่างสมบูรณ์แบบ รวมถึงอีกหนึ่งพลังที่น่าสนใจมากๆก็คือการแก้ไขความทรงจำของตัวอาสะนั้น เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเธอสามารถโยงโซ่เข้าใครก็ได้ คนนั้นก็แทบจะกลายเป็นทาสของเธอหรือกลายเป็นสิ่งของของเธออย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนเงื่อนไขการโยงโซ่เข้าหาใครนั้นก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นคงต้องรอดูกันต่อไป ว่าเงื่อนไขการทำงานของพลังเป็นยังไง หนึ่งในประเด็นที่ตัวของคิกะได้พูดขึ้นมานั้นก็คือ ถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ โลกนี้จะไม่มีใครสามารถหยุดยั้งปีศาจที่มาจุติได้ ไม่ว่าจะเป็นเชนซอแมนหรือนายุตะหรือตัวเธอนั่นเอง แต่อีกหนึ่งคำที่พูดออกมาแล้วน่าสนใจมากๆก็คือ แต่ถ้าเป็นปีศาจสงครามจะสามารถทำได้ ฉันทำให้เขาเอาชนะได้คิดว่าอย่างนั้นนะ ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าคิกะจะมั่นใจว่าตัวเธอสามารถทำให้ปีศาจสงครามเอาชนะกับปีศาจที่กำลังจะมาจุติได้ แต่พอพูดไปสักสองสามประโยคก็เริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้ว นี่แสดงให้เห็นถึงอะไร นี่แสดงให้เห็นถึงการที่คิกะต้องการจะเอา War Devil นั้นมาเป็นหนึ่งในเบี้ยของเธอเพื่อที่จะได้เอามาต่อสู้ได้ นั่นหมายความว่าเธอค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเธอมีแผนที่จะสามารถรองรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ หรือว่าการควบคุมของเธอนั้นดีพอที่จะสามารถเอาชนะกับปีศาจที่มาจุติได้ เธอไม่ได้มีเจตนาร้ายที่ต้องการจะฆ่าอาสามิทากะ หรือว่าต้องการจะฆ่าเชนซอแมนแต่อย่างใด แต่ทั้งหมดเพียงเพื่อทำให้มนุษย์สามารถดำรงอยู่ต่อไป และมีอาหารให้เธอกินได้ ถ้าเกิดพูดถึงคอนเซปต์การช่วยโลกเพื่อไม่ให้อาหารหลายๆอย่างหายไปอย่างพิซซ่านั้นนายุตะก็คงจะเอาด้วยแน่นอน แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างจะคิดอยู่ว่าเดนจิจะเอาด้วยไหมเดนจิก็เอาด้วยแน่นอน แต่ว่าเหตุผลคงไม่ใช่เรื่องอาหารอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้านายุตะเอาด้วยเดนจิเอาด้วยนั้น สามคนนั้นก็จะกลายเป็นทีมแล้ว เหลือแค่อาสามิทากะและก็วอร์เดวิลเพียงเท่านั้น เราก็คงต้องมาดูกันในอนาคตต่อไปว่า อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราจะสามารถทำให้ตัวของอาสานั้นเข้าร่วมทีมของเราได้ไหม แล้วก็การเข้าร่วมทีมนั้น จะส่งผลดีส่งผลร้ายมากน้อยแค่ไหน จะตีกันในทีมไหม หรือว่าปีศาจที่มาจุตินั้น จะสามารถสร้างความชิบหายให้กับทีมนี้มากน้อยแค่ไหนเช่นกัน ไม่แน่ถ้าเกิด Blood Devil นั้นได้มาจุติกลายเป็นปีศาจที่ว่านั้นอาจจะกลายเป็นหายนะของโลกกันเลยก็ได้ แต่สำหรับการพูดถึงประเด็นหลักใน Chainsaw Man ฉบับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นั้นก็คงจะมีเพียงเท่านี้ประเด็นย่อยเรื่องพลังเสริมหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันน่าจะพูดถึงได้ผมอาจจะทำคลิปแยกไปแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เป็นอะไรที่ดีมากๆที่ในที่สุดผมก็ได้กลับมาทำคลิปเกี่ยวกับ Chainsaw Man เพราะว่าช่วงหลายๆตอนที่ผ่านมานั้นมันเป็นเพียงการสู้กันแล้วก็การแสดงพลังนิดๆหน่อยๆซึ่งมันไม่ได้น่าหยิบมาพูดถึงอะไรขนาดนั้น ในที่สุดการขยับของในเรื่องก็ได้มาถึงแล้วก็การเปิดประเด็นหลายๆอย่างให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ก็มาถึง เอาเป็นว่าในเรื่อง Chainsaw Man หลังจากนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้สเปะสปะเกินไปก็ในเรื่องเข้มข้นอาจจะกำลังจะมาถึงแล้วก็ได้ แต่สำหรับวันนี้ Thailand ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมฝากกดปุ่มติดตามเอาไว้แล้วก็กดไลค์ถ้าเกิดคุณชอบถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์ด่า สำหรับวันนี้ Thailand ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ Thailand ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ